สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 296 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปันทั้งหมด 40 รายการนะคะ รายการละ 200 บาทนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาทนะคะ ปิดคู่ 300 นะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ ขอเริ่มที่องค์พระสมเด็จนะคะ ขอเริ่มที่องค์พระสมเด็จองค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ มีเนื้อมวลสารแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 1 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นองค์นี้นะคะ พระสมเด็จเหมือนกันนะคะ วันนี้มีมาไม่กี่รายการนะคะ พระสมเด็จนะคะ ลองรับดูรับชมนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เหมือนมีเส้นเกศานะคะ องค์นี้เหมือนมีเส้นเกศาติดที่องค์พระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ 3 นะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ 3 นะคะ ด้านหลังนะคะ ดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 มีหน้ามีตา มีเส้นเกษาติดนะคะ เนื้อผิวสีขาวแตกลายงาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ น้องส่องด้านหน้าด้านหลังให้ชมกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะ ด้านหลังเป็นหลังหนังสือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้รายการที่ 5 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 เนี่ยเป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 6 นะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นปลดหนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันเหนือดวงนะคะ หลวงปู่ศิลาวัดโพสีสะอาดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ รุ่นสุขใจนะคะ ปี 2564 นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจนะคะ ของหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 7 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ ราคา 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ สันติบาลนะคะ 7 สันติบาล 7 นะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 8 นะคะ ราคาเท่ากันเลยนะคะ ทุกรายการนะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญยืนนะคะ เป็นเหรียญยืนนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ต่อโค้ดแจกนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนกฐินรุ่นแรกธรรมอุทยาน 2566 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อคำข้าวนะคะ เนื้อผิวสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 รายการที่ 12 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 12 นะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ ด้านหลังนะคะ มีคราบแดงๆติด แต่ว่าเหมือนเป็นรอยแบบ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าสีแดงๆนี่คือรอยเนื้อมวลสารหรือเปล่านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่ 13 นะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ ออกวัดช้างเผือกนะคะตำบลวังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 13 นะคะ หลวงพ่อทบ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 14 นะคะ นี่อกเป็นร่องๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ รายการที่ 14 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นหลวงพ่อหมุนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนเหรียญขวัญถุงนะคะ หมุนเงินหมุนทองนะคะ วัดบ้านจานนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ หน้าหลวงพ่อสวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้วัดโบสถ์โพทองนะคะ ตำบลนายมอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เหมือนกันนะคะ องค์นี้ออกปีพ.ศ. 2518 เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหน้าหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นเหรียญหน้าหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ พี่เป็นขวัญถุงแบบนี้เลยนะคะ เป็นถุงเงินถุงทองนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ นี่ครึ่งองค์นะคะ รายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ รัชกาลที่ 5 ใช่ไหมคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นช้างนะคะ ด้านหลังเป็นช้าง แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 19 นะคะ องค์นี้เหรียญนี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญพลิกดวงนะคะ เหรียญพลิกดวงนะคะ พระครูสุริยันวัดวังน้ำเย็นนะคะ จังหวัดมหาสารคามนะคะ องค์นี้รายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เนื้อผิวเคลือบกระเบื้องสวยๆแบบนี้นะคะ มีมวลสารขึ้นที่องค์พระเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อผิวสีแดงๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีคราบลงรักไว้นะคะ มีคราบลงรักไว้นะคะ เขาเรียกว่าเหมือนชุบรักเลยนะพี่องค์นี้รายการที่ 22 นะคะ ด้านหลังมีมวลสารด้วยนะคะ ด้านหลังมีมวลสารด้วยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ องค์นี้รายการที่ 23 นะคะ วัดสว่างท่าสีนะคะ101นะคะ หลวงพ่อทองมานะคะ 2518 ล้านเลยนะคะ เขียนไว้แบบนี้นะ องค์นี้รายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษนะคะ เป็นเหรียญพระ 25 ศตวรรษพระยืนแบบนี้นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระนะคะ น้องส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวงพ่อแก้วนะคะ เกสาโร 2518 นะคะ ปีพศนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังนะเขียนวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะคะ เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ หลวงปู่หมุนเหรียญโภคทรัพย์ปี 2543 นะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 ขออนุญาตส่องให้ดูแทนอธิบายแล้วกันนะพี่ ไม่รู้จักชื่อพระเหมือนกันนะคะจำไม่ได้ด้วย องค์นี้นะคะรายการที่ 27 นะคะ องค์นี้รายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ มีโรยมวลสารด้วยนะคะ พี่องค์นี้รายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ ส่องให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 29 รายการที่ 30 นะคะ พระสมเด็จนะคะ ต่อไปรายการที่ 31 ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ ดูหน้าตาพระได้เลยนะพี่ เพราะว่ามีมาหลากหลายหน้าตาเลยนะคะ หลากหลายเนื้อผิวนะคะ องค์นี้รายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่32นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะด้านหลังเขียนปีพ.ศ. 2511ตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่32นะคะต่อไปรายการที่33นะคะหลวงพ่อคล้ายนะคะวาจาสิทธิ์นะคะเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะองค์นี้รายการที่33นะคะปีพ.ศ. 2505เลยนะคะเหรียญนี้ต่อไปรายการที่34นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนืองนะคะวัดจุฬามณีนะคะหลวงพ่อเนืองวัดจุฬามณีปี2511นะคะเหรียญนี้ได้ผลพูนทวีนะคะรายการที่34นะคะต่อไปรายการที่35นะคะเป็นเหรียญเหมือนเนื้อทองแดงนะคะหลวงพ่อเต๋นะคะหลวงพ่อเตนะคะคงทองนะคะวัดสามงามนครปฐมนะคะองค์นี้รายการที่35นะคะหน้าพระสวยๆดูความคมชัดใกล้ๆกันเลยนะคะรายการที่36นะคะหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามบ้านแคด้วยนะคะวงเล็บด้วยนะคะเหรียญนี้ปี2515นะคะเขียนปีพ.ศ.ไว้ชัดเจนด้านหลังแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่36นะคะต่อไปรายการที่37นะคะรายการที่37นะคะหลวงพ่อไข่นะคะหลวงพ่อไข่รายการที่37นะคะองค์นี้นะคะรายการที่38นะคะเป็นพระนาคปกนะคะเป็นพระนาคปกนะคะครบ8รอบนะคะหลวงปู่ทิมนะคะวัดระหารไร่นะคะตัวยันอักขระเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเอกลักษณ์หลวงปู่เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่38นะคะต่อไปรายการที่39นะคะเป็นเหรียญเสมานะคะเป็นเหรียญเสมานะคะรายการที่39นะคะด้านหลังเขียนที่ระลึกฉลองครบ8รอบนะคะหลวงปู่ทิมนะคะ2518นะคะรายการที่39นะคะต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่40นะคะรายการสุดท้ายรายการที่40นะคะเป็นเหรียญพัดยศนะคะหลวงปู่มหาศิลานะคะเป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่มหาศิลานะคะเลื่อนสมณศักดิ์องค์นี้รายการที่40นะคะก็ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะสามารถแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะแล้วก็มีเพิ่มเติมนะคะมีพระบูชานะคะพี่เดี๋ยวขออนุญาตปรับขึ้นนิดนึงนะคะนี่มีพระบูชามาแบ่งปันให้กับพี่ๆด้วยนะคะไม่ได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นเนาะอันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมไหมคะพี่เป็นงานไม้แกะนะคะน่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้น้องเปิดแบ่งปันนะคะไว้ที่องค์ละ800 บาทนะคะองค์นี้เปิดแบ่งปันไว้ที่800 บาทนะคะเป็นเนื้อไม้แบบว่าเป็นเนื้อไม้แกะนะพี่ นี่นะคะแบบนี้เลยนะคะ องค์ขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะพี่นะองค์ขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะนี่สวยๆเลยนะคะองค์นี้800บาทนะคะแล้วก็มีถ้าเป็นองค์ใหญ่เลยนะคะก็เป็นองค์ใหญ่เลยนะคะจะเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะจะเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะอันนี้จะเป็นองค์ใหญ่นะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคา900บาทนะคะองค์นี้น้องเปิดที่900บาทนะคะได้มาแบบนี้เลยนะคะได้มาแบบนี้เลยนะคะจะซูมจะส่องให้ดูยังไงดีนะนี่นะคะมีคราบปิดทองเก่าคราบพระเก่าแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่าขนส่งไปให้นะคะน้องแพ็คไปให้อย่างดีเลยนะคะถ้าพี่ๆสนใจชอบใจยังไงนะคะองค์นี้ราคา900บาทนะคะ แล้วก็มีนี่พระพุทธเหมือนพระพุทธรูปนะคะพี่ขนาดนะคะขนาดไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะคะไม่ใหญ่นะ เนี่ยถ้าเท่ามือหนูเลยนะคะองค์นี้นะคะน้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละ500บาทนะคะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ราคา500บาทนะคะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะแล้วก็มีอุดเขาเรียกมวลสารใต้ฐานแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะ500บาทนะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะเป็นพระบูชานะคะเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจชอบใจนะคะ มีหลวงพ่อเงินนะคะแล้วก็มีหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะเป็นเนื้อเหมือนเป็นเนื้อคล้ายๆแบบพวก ออกเหมือนผสมนะคะเผื่อนผสมนะคะเหมือนผสมพวกคล้ายๆเนื้อทองแดงนะคะพี่เขียนปีพศ2552นะคะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะเป็นแบบว่าพระบูชาได้เลยนะคะพี่ตั้งหน้ารถได้นะคะองค์นี้นะคะเปิดแบ่งปันราคาเบาๆเอาไปที่450บาทนะคะ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณนะคะท้าวเวสสุวรรณนี้จะเป็นเหมือนเนื้อไม้แกะเหมือนกันเลยนะคะส่วน เป็นไม้เขาจะเป็นพวกไม้แบบไม้ต้นโพไม้อะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะ ส่วนมากนะคะ เพราะว่าได้มาเขาก็บอกมาแบบนั้นนะคะพี่นะองค์นี้นะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะราคา800บาทนะคะพี่องค์ใหญ่แบบนี้นะคะราคา800บาทนะคะ แล้วก็มีหนุมานนอนนะพี่นะหนุมานนอนนี่ก็ โชว์หลาย EP แล้วนะคะพี่นะนอนโชว์มาหลาย EP แล้วนะพี่ๆน่าจะเห็นกันบ้างแล้วนะคะก็เปิดแบ่งปันอยู่นะคะองค์นี้400บาทนะคะ เนี่ยมีองค์ละ400บาทนะคะอันนี้เป็นแบบไม้แกะน่าจะคนละอย่างกันนะพี่นะอันนี้เป็นแบบหนุมานของอีกที่หนึ่งนะคะเพราะว่าหน้าตาหนุมานแต่ละองค์เนี่ยจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะพี่ เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นองค์หนุมานแบบนี้น้องจะเปิดแบ่งปันที่องค์ละนะคะองค์ละ400บาทนะคะถ้าชอบใจยังไงนะคะก็คุยกันได้นะคะและก็มีนี่อีกหนึ่งองค์นะคะเป็นนางกวักนะคะเป็นนางกวักไม้แกะเหมือนกันนะคะพี่ นะเป็นนางกวักไม้แกะเหมือนกันนะคะ น่าจะแบบว่าเขาน่าจะชอบสะสมเป็นพวกงานไม้แกะนะคะเพราะว่าน้องก็ได้มาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ดูสวยดีนะคะพี่ดูสวยดูเก่าดูคลาสสิกดีนะคะ ก็วางไว้นะ นี่นะ ถ้าชอบใจถูกใจองค์ไหนรายการไหนนะคะ ก็แจ้งบอกกับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่นะกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ